คันนี้เพิ่งทำเสร็จเมื่อคืนก่อนวันที่จะรับสมัครนะครับ โตตาด้า หยุดไหม หยุดไปหยุดไปหยุดไป แจ้ง ครับ นักแข่งทราบแล้วนักแข่งรอแล้วรอสลับลายเนี่ยโจ้เพื่อนแชมป์เนี่ย มันนอนหลับเนี่ยรอในรถสองตื่นสามตื่นแล้วเนี่ยรอสลับลาย วรวุฒิ โจ้เพื่อนแชมป์ พัดเปลี่ยนกันมาเลยครับ โดย ข้อความทุนสะสมที่ผ่านการใช้สนามด้วยนะครับ นะครับเซอร์ไพรส์สำหรับ 941 สำหรับ VX 80 นะครับ หน้าหลัง 4,000 ถ้าใคร รบกวนนะครับ มากระซิบบอกกัน เราจะได้ เรียกคันต่อไป ได้ นะครับ บันไดหน้านะครับบันไดหน้าของไทยสุดที่รัก เสาว่างกนะครับบันไดหน้า4ประตูใส่ได้กับอีซูซุดราก้อน